อืมไปเร็วเออไอ้คาบ
เฮ้ย โอ้ ย
ไอ้คาบ
เออ
เป็นของแกเนี่ยไอ้คาบ
เออเอยอะไร
เป็นอะไรของแกวะ
ฉันฉันกำลังเพ้อถึงน้องคนสวยอยู่เว้ย
น้องคนสวยน้องคนสวยไหนอีกอะ
น้องจำปาไง
น้องจำปา จำปาไหนวะ
เฮ้ยถ้าแกเห็นด้วย แกจะเข้าใจฉัน เธอนะ ขาว น่ารัก หุ่นดี เซ็กซี่ โคตรสเปคเลยว่ะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอเลยอ่ะ
โอ้ย
พูดถึงใครกันวะเนี่ยไอ้จำนนแกรู้ไหม
เออไม่รู้หรอก ฉันจะไปรู้ได้ไงกันเล่า
พวกแกสองคนอ่ะมันไม่มีวาสนาได้เจอเว้ย คือเมื่อวานน่ะตอนที่มันใกล้จะหัวค่ำแล้วใช่ไหมฉันนึกขึ้นได้อะว่าลืมสบู่ไว้ในห้องน้ำฉันก็เลยเดินกลับไปเก็บสบู่แต่ แต่เทวดาก็ส่งนางฟ้ามาให้ฉันได้พบได้เจอเว้ย
ยังไงกันวะ
คือฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งในห้องน้ำเว้ยโคตรน่ารักเลยเธอชื่อว่าจำปาเป็นน้องของครูกฐินน่ะ
ฮะ น้องน้องครูกฐินเนี่ยนะครูกฐินมีน้องด้วยเหรอวะ
เออฉันก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าครูกฐินมีน้องด้วยฉันนะนะเลิกชอบครูกฐินละขอชอบน้องจำปาดีกว่า
โอ้ยนี่ค่ะ เจอเขาครั้งแรกอ่ะก็จะชอบเขาเลยเหรอ
เฮ้ยแกไม่เข้าใจเลยเว้ยรักแรกพบอ่ะไม่เข้าใจเหรอ
เฮ้ย แกอาจจะยังไม่เคยเจอผู้หญิงเยอะก็ได้ เจอผู้หญิงปุ๊บก็ตกหลุมรักเขาไปทั่ว
ไม่ใช่แบบนั้นเว้ยแกคิดว่าวันหยุดอ่ะฉันไม่เจอผู้หญิงเลยยังไงฮะฉันไม่ได้ตกหลุมรักใครง่ายๆหรอกนะแต่เป็นน้องจำปาฉันแม่งตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยเว้ย
โอ้ย
<laughs> คราวหน้าถ้าเจออีกอ่ะมาเรียกฉันด้วยนะเว้ยฉันอยากรู้จังเลยหน้าตาขนาดไหนวะเนี่ยถึงทำให้แกตกหลุมรักได้ขนาดนี้
ไม่ให้เจอหรอกเว้ยเดี๋ยวแกก็แย่งฉันอีก
โถไม่แย่งหรอกน่า
พอแล้ว ไปเรียนดีกว่า
เออเออเออไปรีบไปเร็ว
เออเออว่ะเร็ว ไปมาแล้วฮะทุกคนสำหรับขั้นสูงซีซั่นใหม่เดือนมกราปีใหม่นี้นะฮะเปิดด้วยแฟชั่นขั้นสูงสิทธิ์นี้กันเลยโอ้โหดูโอ้โหชุดยังแจ่มอ่าก็ตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะทุกคนครับสามารถนะฮะมาเลื่อนขั้นแล้วก็ทำภารกิจนะฮะเพื่อสะสมขั้นสูงนะฮะทุกคนครับแล้วก็มาแลกของรางวัลกันได้เลยนะฮะเสร็จปุ๊บนะรับทั้งหมดเลยโอ้ยมี skin รถด้วยอ๋อ skin เพียบพี่โอ้โห โอ้มาแนวแบบยานอวกาศนะคำนี้อ่าชุดผู้หญิงได้แล้วนะฮะทุกคนครับต่อไปก็ไปเอาชุดสุดยอดชุดผู้ชายนี่ไง ป๊าบเอาไม่ใช่นี่หว่าเป็นก้อนหินอุกกาบาตนะก็รอบนี้มาแนวแบบคล้ายๆแบบเอเลี่ยนอะไรแบบนี้ไหมผมว่าน่ารักดีนะเออนี่เป็นระเบิดนะ skin ระเบิดโอ้ยเท่ว่ะสุดยอด อ่าแล้วก็มีโปรไฟล์ใหม่อันนี้อะไรกันนะสุดยอดไปเลยอีกแล้วโอ้ยอ่ากองศพเป็นจรวดนะฮะทุกคนครับอ่าปั๊บมาแล้วก็น่าจะใช่แล้วนะอ่ะยังไม่ใช่อีกอ่ะของเยอะเกินไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหนี่เป็นกระเป๋านะทุกคนครับและนี่แหละน่าจะใช่แล้วมั้ยเออโอ้โหเป็นชุดของตัวละครผู้ชายนั่นเองนะทุกคนครับอย่าลืมนะสามารถมาเลื่อนขั้นสูงกันได้แล้วนะมาแล้วฮะทุกคนครับสองวันเท่านั้นวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองมกราคมนี้นะท่าทางลดไปเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนครับผมเหมาหมดร้านแล้วเห็นไหมโอ้โหรีบกันเลยนะฮะสองวันเท่านั้นโอ้ยเหลือนี่ค่าหนึ่งจัดไปโอ้ยสุดยอดมาแล้วหนึ่งจนถึงวันที่ห้ามกราคมนี้นะฮะเปิดแรงต้นปีของฟรีโดนใจเพียงแค่ทุกคนนะลงเล่นแรงในโหมด Battle Royale ให้ครบนะทุกคนก็รับไอเทมพวกนี้ไปฟรีๆกันได้เลยนะครับและวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงเก้ามกราคมนี้นะฮะเล่นซ่าท้าปีใหม่นะทำภารกิจรายวันสะสมโทเค็นใหม่และทุกคนนะสามารถนำโทเค็นเนี่ยไปแลกเป็นของรางวัลพวกนี้ได้ด้วยนะครับเห็นไหม skin ปืน เอ เค ถาวรด้วยนะเห็นไหมโอ้โหและวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงห้ามกราคมนี้นะยังมีกิจกรรมตั้งตี้ขยี้ปีใหม่นะเพียงแค่ทุกคนนะชวนเพื่อนกลับมาฉลองปีใหม่นะรับไอเทมสมนาคุณฟรีเลยนะฮะ
<coughs> เออ
ไอไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ
<coughs> ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะจะไปไหนก็ไปไป
นี่ช่วยคุยกันหน่อยได้ไหมตั้งแต่วันนั้นน่ะแกก็ไม่ยอมคุยกับฉันเลยนะเว้ยฟังฉันอธิบายหน่อยดิ
<coughs> นี่ ฉันต้องฟังอะไรแกอธิบายอีกวะฉันเห็นตามตาขนาดนั้นน่ะหรือว่าต้องรอให้ฉันเห็นฉากพวกแกสองคนแก้ผ้ากันก่อน
นี่แหลม มันไม่ได้เป็นอย่างที่แกคิดเลยด้วยถ้าแกฟังฉันสักนิดอ่ะฉันจะอธิบายให้ฟัง
ไม่ต้องหรอกภาค ตอนเนี้ยเรื่องมันผ่านไปแล้วเว้ย ฉันจะพยายามทำใจลืมเรื่องเลวร้ายที่นายทำกับฉันขอแค่อย่างเดียวนายอย่าพยายามมาใกล้ฉันอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกแค่นั้นก็พอแล้ว
นี่ ถ้าจะเลิกกันอ่ะฉันเลิกให้ได้นะเว้ยแต่ไม่ใช่เลิกเพราะว่าเข้าใจผิดฉันแบบเนี้ย
แล้วจะให้ฉันรับรู้เรื่องแบบนั้นอีกทำไม เพราะยังไงต่อจากเนี้ยเราทั้งสองคนก็จะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
ก็ให้แกฟังฉันตั้งแต่วันนั้นน่ะ วันนี้มันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกเว้ย
พอเหอะภาค ฉันจะพูดกับนายวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเว้ยต่อจากวันนี้ไปอ่ะพวกเราสองคนอ่ะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าว่ะฉันไม่อยากคิดถึงนายอีกแล้ว ไม่อยากคิดถึงเรื่องของนายอีกแล้วฉันอยากเริ่มต้นใหม่สักทีอะภาค
โอเค โอเค ถ้าแกต้องการแบบนั้นฉันก็โอเค
อืม ขอบใจมากนะ ขอบใจสำหรับเวลาที่แกเคยดูแลฉัน ที่เคยมอบความรักให้ฉัน มันมีช่วงเวลาดีๆอยู่เหมือนกัน ฉันเองก็จะเลือกจดจำแต่ช่วงเวลาที่ดีๆกับนายและฉันก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาพูดคุยกันได้และเป็นเพื่อนกันได้นะ
หึ แกต้องการแบบนั้นจริงๆใช่ไหม
อืม ฉันต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วว่ะ
ฮะ มีคนคุยใหม่แล้วอะดิ
ฉันก็ไม่ได้ผิดเลยนี่ ที่ฉันจะเริ่มต้นใหม่อ่ะ นายเองก็ไปเริ่มต้นใหม่เลยล่ะ ไอ้กูกระดิ่งนี่หว่ากูกระดิ่งครับ
เออครูกฐินครับสวัสดีครับ
โอ้ยจ้าจ้าจ้าพักเที่ยงแล้วอ่ะไม่รีบไปกินข้าวกันเหรอ
ก็กำลังจะไปกินนะครับแต่พอเห็นหน้าครูกระถินแล้วมันรู้สึกอิ่มยังไงไม่รู้อะครับ
ทำไมแกจะว่าครูกฐินอ้วนเหมือนหมูเหรอที่แกเห็นแล้วแกดูอิ่มอ่ะ
ฮะ
เอ้ย
นี่หยาบคาย
เอ้ยไม่ใช่นะครับครูกฐินไอ้จำนนถ้าจะแข่งกันจีบอ่ะก็แข่งกันดีๆดีวะไม่ใช่มาหักแต้มกันแบบนี้เว้ย
สมน้ำหน้าเออว่าแต่ครูกฐินครับยายครูกฐินอ่ะจะด่าผมไหมเนี่ย
ฮะ ยายครูจะไปด่าเธอทำไมกันน่ะ
เอาก็ที่ผมชอบมองตาครูไงล่ะครับ
อ่า
หืม
เออเออ
โอ้ยเป็นไรฮะส้นตีนติดคอเหรอเดี๋ยวออกให้เอาไหม
เฮ้ยไม่ต้องออกเว้ยออกเองได้เออครูกฐินครับว่าแต่ครูกฐินน่ะเจ็บไหมครับ
เจ็บ เจ็บอะไรเหรอ
ก็ที่ตกมาจากฟ้าไงครับเจ็บไหม
หืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกำลังด่าครูว่าครูเป็นอุกกาบาตตกลงมาอยู่นะครับ
ไอ้ยเออ
เอ้ย นี่จะแรงเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะครับครูกฐินผมหมายถึงว่าทางฟ้าต่างหากนะครับตกมาจากสวรรค์นี่แกจำนนแกแกแกชักจะเอาใหญ่แล้วด้วย
สมน้ำหน้า
เออเออว่าแต่ครูกฐินครับวันนี้น้องสาวครูกฐินมาด้วยไหมครับ
ฮะ น้องสาวครู
เออครูกฐินจะรีบไปไหนไหมครับ
เอ้ยอะไรของแกวะ
เออครูกฐินจะไปไหนไหมครับเดี๋ยวผมไปด้วย
ก็ดีนะ ครูกำลังจะไปยกเอกสารน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
เอองั้นงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยด้วย
นี่เอกสารมันนิดเดียวเอง ไปคนเดียวก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมไปเอง
เอ้ยเดี๋ยวฉันไปดีกว่า
ฉันจะไปเว้ย
โอ้ย
อ้าว
ครูกฐิน
ครูกฐิน
รอรอด้วยครับครูกฐิน
รอด้วยครับ
เอ้ยทำไมยางแบนทั้งสี่ข้างเลยวะ
เออ
โอ้ย
นี่รุ่นพี่ รถเป็นไรเหรอครับ
เครื่องสตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายฮ่ารุ่นพี่เล่นมุกเหรอครับเนี่ย
แกนั่นแหละมีตาไม่เห็นเหรอ รถยางแบนทั้งสี่ข้างเลยเนี่ย
เออ สงสัยฝีมือสองคนนั่นแน่เลย
ฮะ อะไรนะ
อ๋อ คือช่วงนี้มันหน้าฝนเนี่ยครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนยางมันน่าจะอ่อนนะรุ่นพี่
มันใช่เหรอวะ ฉันว่าต้องมีคนมาปล่อยยางรถฉันแน่เลย
เอ้ยรุ่นพี่อย่าคิดมากเลยครับ
เออ แล้วว่าแต่แกมาแถวนี้ทำไมเนี่ย
อ๋อพอดีผมยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาครับแล้วก็ขออนุญาตออกไปข้างนอกว่าจะไปซื้ออาหารมาตุนไว้อะ
อ๋อ แล้วมาหาฉันทำไมอ่ะ เราสองคนไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นนะเว้ย
เออ
คือว่าที่มาหาเพราะว่า เออ
มาหาเพราะอะไร
จะจะจะจีบครับ
ฮะ
เอ้ย
จะอะไรนะ
อืม จะจะจีบครับ
จะจะจีบฉันเหรอ
เออ ใช่ครับผมจะจีบรุ่นพี่ครับ
เฮ้ย อะไรของแกวะเนี่ย
<laughs> คือ ชอบรุ่นพี่นะครับอยากจะจีบรุ่นพี่อะครับ
<laughs>
เออรุ่นพี่หัวเราะอะไรครับเนี่ย
อืม นี่ใครสอนวิธีจีบแบบนี้ให้แกวะเนี่ย
เออก็ไม่เห็นต้องมีใครสอนเลยนะครับก็อยากจีบก็แค่มาบอกก็แค่นั้นนี่ครับ
<laughs> ทำให้มันง่ายจังเลยนะแกเนี่ย
เออแล้วว่าไงล่ะครับรุ่นพี่จะให้ผมจีบไหมล่ะ
ฮะ ฉันเพิ่งเคยโดนถามแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าไหนๆแกก็อยากออกไปข้างนอกแล้วฉันไปด้วยได้ไหมฉันจะไปซื้อของเหมือนกัน
เออก็ก็ก็ได้ครับ
ไปงั้นไปเลย
เออรุ่นพี่ครับไม่ต้องเกาะแน่นขนาดนี้ก็ได้นะครับ
เออฉันไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์เว้ย
เอ้ยตรงตรงนั้นไม่ต้องจับก็ได้นะครับ
เอามันไม่ใช่กระปุกเกียร์เหรอ
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่ไหนมีแล้ว
เอ้ยระวังระวังเอา
เอ้ยเออ เฮ้ย
ขับรถอะไรของแกวะเนี่ย
เออก็เพราะรุ่นพี่นั่นแหละกอดก็แน่นกอดอย่างเดียวก็ไม่ใช่ ยังจะมาจับตรงนั้นไว้อีกอ่ะ
เออก็ฉันขับรถยนต์มาตลอดชีวิตนี่นะ มันชินมือเว้ยนี่เป็นการนั่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของฉันเลยนะฉันจับไปได้ฉันก็จับไปก่อนดิกลัวตกอ่ะ
โอ้ย
นี่ว่าแต่ของแกก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
เอ้ยไม่ต้องพูดก็ได้ครับว่าแต่รุ่นพี่มีอะไรกินไหมล่ะครับเนี่ยคงเป็นเพราะว่าออกไปช้าไปอ่ะมินิมาร์ทปิดหมดพอดี
เออในห้องก็มีปลากระป๋องมีมาม่าอยู่มั้งน่าอยู่ได้อีกคืนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันออกไปเอง
เอ้ยยังดีนะครับแต่ห้องผมไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่อยู่หอโรงเรียนมากี่ปีแล้วคิดไม่ได้หรือไงฮะว่าพอของใกล้จะหมดอ่ะให้ไปซื้อได้เลยไม่ใช่รอของหมดก่อน
เออรู้ครับเรื่องนั้นน่ะแต่ทุกทีเวลาไปซื้อมันก็เปิดตลอดนี่ใครจะไปรู้ว่าวันนี้มันจะไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ย เอางี้ ไหนๆแกพาฉันออกไปด้วยอ่ะเดี๋ยวก็ไปกินข้าวห้องฉันก็ได้มีมาม่าหลายห่ออยู่แล้วก็มีปลากระป๋องด้วย
เอ้ยไม่เป็นไรครับพอดีผมมีเพื่อนอยู่เดี๋ยวผมไปขอยืมจากเพื่อนก็ได้
นี่ ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณแกเว้ยเพราะงั้นให้ฉันตอบแทนก่อนจะได้หายกัน
เออ งั้นก็ได้ครับ
อืมงั้นเดี๋ยวไปห้องฉันแล้วกันนะ
เออว่าแต่แล้วเรื่องที่ผมจะขอจีบรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่จะให้ไหมล่ะ
โอ้ย ฉันต้องตอบยังไงวะเนี่ย
เอาก็แค่ตอบมานี่ครับว่าให้จีบหรือไม่ให้จีบอ่ะ
โอ้ย แกเข้าใจไหมไอ้คำถามแบบเนี้ยมันไม่มีใครมาถามกันหรอกฉันจะตอบยังไงวะ
ก็แค่ตอบมาครับว่าอยากให้จีบหรือไม่อยากให้จีบ
มันอยู่ที่แกอยากจีบหรือไม่อยากจีบ
ก็ถ้าไม่อยากจีบจะมาถามไหมล่ะครับงั้นเอางี้แข่งวิ่งกันไปให้ถึงหอถ้าเกิดผมชนะผมจีบพี่ถ้าเกิดพี่ชนะพี่จีบผมนะ
เออเออเอออะอะไรนะเอ้ยเมื่อกี้แกพูดเลยนะเออเออเฮ้ย
ไม่รู้ครับไปก่อนนะ
ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่า
ครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝันแค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะทำคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ